ตั้งแต่แคมปิ้ง นอนในรถมาครับผมมีความชื่นชอบกับ พัดลมตัวนี้ครับ พัดลมสองหัว หรือพัดลมหัวคู่ครับ ปรับแยกจากกันอิสระ หมุนได้ครับ โดยใช้วิธีปรับตัวนี้ให้หลวมครับ โดยใช้ปรับตัวนี้ให้หลวมครับแล้วก็ นี่ครับ หลังจากยึดได้ที่แล้วก็ หมุนกลับที่เดิมครับ คือตัวนี้นะครับผมหมุนกลับที่เดิม วิธีใช้ก็คือ ใช้กับ พนักพิง ที่นั่งตอนหลังในรถ เพื่อให้ผู้โดยสารข้างหลังเย็นสบายครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เกี่ยว ตัวนี้จะเป็นที่เกี่ยวครับเพียงแค่อ้าออก แล้วก็ประกบกับพนักพิงที่นั่งตอนหลัง เกี่ยวตัวนี้ให้ตรงครับ เกี่ยวให้ตรง มีด้วยกันทั้งหมด สามล็อกครับ ขึ้นอยู่กับว่าแกน แกนพนักแกนพนักพิงที่นั่งตอนหลังใหญ่เล็ก ปกติผมจะใช้ตัวด้านในครับเพื่อให้มีความแน่น หลังจากนั้นก็ ปิดแค่นี้เองครับ เวลาเรา เป็นพนักพิงที่นั่งตอนหลังนะครับผมจะอยู่อย่างนี้อันนี้ คนฝั่งนี้ อีกอันนี้คนฝั่งนี้ครับ เปิดได้ด้วยกันสามระดับ อันนี้คือเป็นปุ่มปิดเปิดแค่นี้เองครับ เบอร์หนึ่งครับ เบอร์สองครับ เบอร์สาม เดินพัดลม กินไฟอยู่ที่ สิบวัตต์ครับ กินน้อยมาก รับรองว่าแบตในรถยนต์เราไม่หมดอย่างแน่นอนครับ ชาร์จด้วยสาย ยู เอส บี เสียบที่จุดบุหรี่ในรถหรือจะใช้กับ power bank ก็เหมาะครับ เสียบเข้าไป กด แค่นี้เองครับผม คนมีติดตัวแล้วครับผม พัดลมหัวคู่ พัดลมระบายอากาศที่นั่งตอนหลังในรถครับ